ผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะฮะก็คือที่เล่นดนตรีเนี่ยส่วนใหญ่จะถูกบังคับนะที่โครงการห้องดนตรีอัจฉริยะเนี่ยเป็นการแก้ไขปัญหาที่ถูกจุดที่สุด เด็กมันไม่ถูกบังคับ เด็กอยากมาเล่น เพราะว่าเด็กที่นี้ก็คือเขาชอบในการเล่นเกม มีคะแนนแข่งขันกันจะทำให้เขาจูงใจเขาเข้ามานะฮะมีการแบบอยากชนะนะฮะนี่คือชีวิตของคนนะต้องจากการชนะนะครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่พิธีเปิดโครงการห้องเรียนดนตรีอัจฉริยะ ณ โรงเรียนวัดราชนัดดานะคะ ในวันอังคารที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ดิฉันนางสาวภาวินีสกุลนาวิน ตัวแทนบริษัท Notero นะคะ ได้รับเกียรติเป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ
ในการจัดโครงการนี้รู้สึกว่า เป็นโครงการที่มีประโยชน์อย่างยิ่งและหวังว่าทุกท่านได้รับประโยชน์จากโครงการนี้นะครับ จะนำความรู้กลับไปใช้ชีวิตในประจำวันนะฮะเรื่องจริงนะฮะ
ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ไปเห็นตัวโปรแกรมที่ใช้พัฒนาเด็กอะนะคะ ครั้งแรกของเด็กๆทำได้ถึง100คะแนน รู้สึกตื่นเต้นแทนค่ะตอนที่เข้าไปครั้งแรกเลยเรียนตามตรงว่าความรู้สึกเหมือนเราเล่นเกมจริงๆเพราะว่าเป็นเหมือนเราเก็บตัวโน้ตที่เขาหล่นลงมาต้องเก็บให้ได้เหมือนเราแข่งกับตัวเองด้วยแล้วก็พอมีคะแนนรู้สึกว่ามันทำให้เด็กอะได้เรียนเหมือนเล่น สร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินและเจตคติที่ดีจริงๆค่ะ พอได้เห็นที่รับการประสานงานดีกว่าขอเข้ามาทดลองสอนน้อง มองว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยค่ะแล้วด้วยอย่างที่นำเรียนแต่แรกเลยเหตุผลคือเราขาดคุณครู พอมีตัวนี้เข้ามาสามารถ พัฒนาเด็กได้แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณครูเราเนี่ยสามารถเป็นครูช่วยสอนได้โดยที่เราไม่ได้ละทิ้งคุณครูเลยคุณครูยังสามารถเข้าไปเรียนรู้พัฒนาตัวเองได้กับโปรแกรมนี้พร้อมๆกับเด็กดีใจแทนเด็กๆค่ะที่มีเรื่องของบริษัทที่พัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อการพัฒนาเด็กทางด้านดนตรี แล้ววันนี้พอมาเปิดตัวเด็กๆได้เห็น พี่ๆวงศรีเจริญบราเธอร์มันก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจว่าดนตรีเนี่ยไม่เลือกชนชั้นไม่เลือกเพศไม่เลือกวัยสามารถเรียนรู้ได้วันนี้ดีใจมากๆค่ะที่ทำให้เด็กได้มีโอกาสอยากร่วมงานด้วยเพื่อประโยชน์ที่สูงสุดกับนักเรียนนะคะ
ผมมีความสุขมากๆนะฮะที่ได้มาวันนี้แล้วก็ได้เห็น โครงการดีๆที่นี้นะฮะต้องขอบคุณ Notero ท่านคุณแบงค์นะฮะปิญญาที่คิดโครงการดีส่วนหนึ่งก็คือเราขาดสิ่งที่แรงเป็นแรงจูงใจฮะแรงจูงใจที่สำคัญอย่างยิ่งที่ให้น้องๆนักเรียนน้องๆลูกๆของเราได้เข้ามาสัมผัสอย่างนี้ดนตรีจะช่วยได้หลายอย่างนะฮะ พัฒนาการเขาเรื่องสติปัญญาเรื่อง EQ แล้วต่อยอดไปถึงความสามารถด้านต่างๆที่จะพัฒนาการเพื่อชาติของเรานะได้พัฒนายิ่งขึ้นครับ
ดนตรีมันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของหลาย ๆ อย่างครับ ถ้าเด็กได้มีโอกาสได้เรียนดนตรีที่มีประสิทธิภาพที่สำคัญเลยสนุกและมีความสุขกับการเรียนครับ เขาจะต่อยอด ไปได้หลาย ๆ อย่างเลยครับ ทั้งพัฒนาการไม่ใช่แค่เรื่องดนตรีครับ เรื่องพัฒนาการในด้าน ความคิดสร้างสรรค์ ด้าน EQ หรือแม้แต่เป็นพื้นฐานต่าง ๆ กับวิชาอื่น ไม่ว่าการคำนวณภาษา คือผมได้ยินมาว่าทุกโรงเรียนมีเครื่องดนตรีที่ 80% ครับ เก็บเอาไว้โดยที่ไม่ได้ใช้ เพราะว่าปัญหาเรื่องบุคลากรที่ต้องใช้เฉพาะทาง ซึ่งเทคโนโลยีของที่ผมได้คิดค้นมาเนี่ยมันตอบโจทย์ปัญหา แก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้หมดไป เพราะว่ามาช่วยครูครับ คือไม่ใช่ตัดครูออก แต่ว่าเป็นเครื่องมือช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ครู แล้วก็ที่สำคัญให้เด็กเรียนสนุก ผมก็เชื่อว่าถ้าเด็กได้มีโอกาสได้เรียนห้องเรียนดนตรีแบบนี้ สินทรัพย์หรือของที่กทมมีอยู่แล้ว มันจะเกิดประสิทธิผลเป็น10เท่า100เท่าได้เลยครับ มันเริ่มจากแค่ความสุขกับความสนุกที่เด็กอยากเรียน